สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาลงดันเนาะน้ำแข็งอเวกนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะลงดันน้ำแข็งอเวกเนี่ยเราจะอ่าเราจะต้องเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นอาชีพผมนะ เนื่องจาก ดันน้ำแข็งอเวกเนี่ยพอคุณเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะคล้ายๆดันกับอ่าคล้ายๆกันกับดันไฟอเวกเลยนะ แต่ว่ามัน แตกต่างกันตรงที่บอสตัวแรกที่เราเจอนะหรือมอนคีตัวแรกที่ที่อ่าที่เราเจอเนี่ย ถ้าเป็นดันไฟเราจะต้องตีให้ทันเวลาใช่ไหม แต่พอไปดันน้ำแข็งเนี่ยอีบอสตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ regen ครับนะเวเวลาดันมาให้มาเริ่มต้นเลยคือ สิบ นาที นะครับ แต่ว่าบอสตัวเนี้ย regen แรงมากนะครับ regen แรงขนาดไหนเดี๋ยวลงให้ดูนะครับ ทุกคนเห็นแน่นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมาเตรียมตัวก่อน ก่อนอื่นเลยเราจะใช้ Battle Mode สาม ในการสู้กับมัน เพราะฉะนั้นผมจะใช้ Disarm ครับ เหตุผลที่ใช้ Disarm เพราะว่า ชิวเนี่ยถ้าตีเป็นเลขเหลืองเนี่ยมันเบานะ ซึ่งถ้าเราตีเป็นเลขเหลืองเนี่ยเราสู้กับการ regen ของบอสตัวนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมจะใช้เป็น Disarm และ Use Weak Point สองครั้งเนาะ Use Weak Point สองครั้ง Disarm หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเร่งประสิทธิภาพ damage ให้มากที่สุดเนาะหรือถ้าใครนะครับมี crit rate อยู่ประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้องใช้ Disarm นะครับ อ่าผมตีว่าประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ติดบ่อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าถ้ามี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปคือไม่จำเป็นต้องใช้ Disarm แล้วนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมเนาะ ด้วยความที่มัน regen แรงสุดๆเลยนะครับ เราจะต้องเปิด สอง อ ก็คือ Battle Mode สาม และ Aura นะครับ ซึ่งถ้าคุณเปิด Aura เนี่ย เนี่ย ซึ่งคุณเปิดเปิดออร่าเนี่ย มันจะมี crit rate เห็นไหมมันจะเพิ่ม crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าเรายังถือเป็นแหวน Ring of Luck rate เราล้นแน่นอนนะครับ แล้วมันจะไม่มีประโยชน์เลย เพราะฉะนั้น ให้ทุกคนเตรียม แหวน Critical Ring นะครับ อีกวงหนึ่งด้วยนะ จะ cri หนึ่ง cri สองแล้วแต่นะครับ แต่เป็น Critical Ring อีกหนึ่งวงด้วยเพื่อสลับตอนเปิดออร่านะครับ เพราะต้องสองอตั้งแต่หน้าดันเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือทหารรับจ้างครับนะ คือ เลขแดงของแอดเนี่ย ดูจากเลขแดงก็ได้นะครับพันหกเนาะเรามาดู stack พลังโจมตีนะครับ พลังโจมตีนี่สองพันหนึ่งร้อยนะ อ่า crit damage เนี่ยสองร้อยสิบสองนะครับ Sword Amp หกสิบนะ crit rate ห้าสิบเจ็ดนะครับ แอดสองอแล้วนะครับ หน้าแดงก็แล้วนะ วนสูตร disarm ก็แล้วนะครับ ไม่ทัน แอดยังต้องพึ่งหยวนด้วยนะครับ ถึงขนาดจะต้องจ่ายเงินเติมกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนแรกตัวนี้ไม่มีใช่ไหมเออ อยู่ๆก็ต้องเติมนะครับ แนะนำว่าพกหยวนไปด้วยนะครับ regen แรงจริงๆนะ โอเคนะครับ เรามาดูกันที่ดันน้ำแข็งอเวกดีกว่า ดันน้ำแข็งอเวกเนี่ย โดยรวมแล้วนะครับ ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ย drop เอ่อของเนี่ยเหมือนกับดันไฟอเวกเลยนะครับ ก็คือชุดตั้งแต่มิทิวไม่ใช่ดิก็คือชุดตั้งแต่ซิกเมตันจนถึงอาชิเดียมนะครับอาวุธตั้งแต่ซิกเมตันจนถึงอาชิเดียมผ้าคลุมก็เหมือนกันนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ตั้งแต่ blue จนถึง พี ดับเบิลยู เลยนะครับ แล้วก็ เจาะเนี่ยเป็นเจาะแดงเนาะเจาะ high แล้วก็เจาะขาวเนาะเจาะไฮเอ็ดนะครับ และสิ่งที่ตกในด้านนี้ก็คือไอซ์โซน นะที่เราจะมาหากันเนาะ ใบดันตอนนี้ถือว่าถูกนะครับนะ มันมันจะฟาร์มแก้เบื่อก็ได้แหละนะครับ มันก็เป็นดันมันมันก็เป็นดันที่วนไวดีนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทรหดยังไงนะ ไปนะครับ อ่าเข้ามาในดันนะครับ เปิดหยวนสองอเลยนะ เหมือนที่ผมบอกเนาะแล้วก็วนสูตร disarm กับ Use Point นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ regen ของ อ่ามอนคีตัวแรกนะครับ ดูความไวนะ เห็นไหมเกือบเต็มหลอดนะครับ บอกเลยนะ แอดเปิดหน้าแดงแล้วด้วยนะครับ เนี่ยดูมันโอ้โหมันโอ้โหมัน regen โหดมากนะครับ บอกเลยนะ เห็นไหมว่าช็อตที่เราไม่ cri เนี่ยเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับ เราจะเป็นจะต้อง cri เท่านั้นเนาะ จะต้องเอาให้เคลียร์เห็นไหม เราต้องพยายามสู้กับการ regen ของบอสนะครับ เราก็ต้องตีไปเรื่อยๆครับ cri rate สำคัญมากนะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะสองอและสลับแหวนด้วยนะครับ สลับแหวนด้วยเนาะเอาแหวน cri rate ออกนะ เพราะว่าออร่าเนี่ยมันมี cri rate มาให้แล้วนะครับ กตีไปเนี่ยบอสจะตายแล้วดูนะครับ จะตายไม่กระเด้งอยู่นั่นแหละเลือดนะ อีกนิดนึงนะครับ แนะนำเลยว่าเราจะต้องข้ามมาได้ได้ก่อนที่ Battle Mode เราจะหมดนะครับ ไม่งั้นคือ damage เราหายไปเยอะแน่นอน โอเค พอตายแล้วก็มาคุยกับ แท่นหินเนาะ ตรงนี้มันจะมีมอนเดินออกมาเป็นแถวนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเนาะเราจะต้องตีน้ำแข็งตรงนี้นะครับ อ่าพอเราตีน้ำแข็งตรงนี้เสร็จเนี่ย มันจะมีมอนเกิดมานะครับ ให้เราเคลียร์ให้หมดครับ มันจะมีมอนคีอยู่หนึ่งตัวเนาะ ให้เราเคลียร์มอนตรงนี้ให้หมด มันจะมีประมาณ สอง wave นะครับ wave ที่สามจะเป็นบอสตัวเดียวนะ ก็จากการไปตรงนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ โอเค หลังจากที่บอสตายเนี่ย พอเราตีกล่องแล้วให้เราคุยกับแท่นข้างหน้าครับ monster ที่มันเดินออกมาเป็นฝูงเมื่อกี้มันจะตายลงนะครับ แล้วบอสจะเกิด ที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงข้างหน้าเลยเนาะ แต่ตรงนี้เนี่ยแนะนำให้รอแบทก่อนนะครับ เพราะว่าพอเราเดินเข้าไปข้างในนี้เนี่ย สักนิดนึงเนี้ยมันตีโดนนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เราก็มายืนรอ cooldown แบทก่อนก็ได้ครับ แล้วเราค่อยเข้าไปเนาะ เอ่อบอสตีแรงนะครับ บอสตีแรงนะ เพราะนั้นคือระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดรอ cooldown แป๊บหนึ่งนะ โอเค พอ cooldown มาแล้วเนี่ยก็แปลงแล้วก็เข้าไปตีเลยครับ mechanic บอสท้ายเนี่ย ง่ายๆเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นว่า hurry up นะครับ มันจะล็อกขาเราเนาะสักพักหนึ่งมันจะล็อกขาเราปุ๊บ แล้วมันจะ spike attack ใส่นะ ถามว่า damage ขนาดไหนก็ ถ้าตัวบางๆก็ประมาณครึ่งหลอดนะครับนะ ถ้าตัวบางๆก็ประมาณครึ่งหลอดได้ ส่วนอีก mechanic หนึ่งก็คือมันมีคล้ายๆกับ mana freeze อ่ะ มันหัก mana เราประมาณสักพันสี่ร้อยหน่วยนะครับ ตรงนั้นก็ต้องระวังด้วยนะ ถ้าใครไม่อยากอ่าโดนหัก mana แล้วหมดเนี่ยไปขอ buff มือมือวินะครับ เนี่ยมันก็จะได้ mana เพิ่มเนาะ เออ ก็จะหักไปแล้วก็ไม่หมดอยู่ดีนะครับ ตรงนี้ก็ตียาวๆเลยนะครับ เพราะว่า mechanic ของบอสท้ายเนี่ยมันมีแค่นี้จริง เนี่ย hurry up แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะ บอสมันจะล็อกขาละ เดี๋ยวดูไปอีกสักพักหนึ่งครับ สังเกตที่มุมซ้ายเนาะข้างๆ buff ให้ดีนะครับ มันจะเป็น debuff เห็นไหมล็อกแล้วนะ นี่ล็อกขาแล้วนะครับ อ๋อ อันนี้แบบ หัก ไอ้นี่หัก mana นะ เออ อันนี้หัก mana นะครับ เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ spike เนาะ นึก นึกว่า spike นะแอดแม่งก็ลั่น Shadow Shield เลยนะ mechanic มามันเนี่ย มันมีเท่านี้นะครับ นอกนั้นก็ตียาวๆ ตีชิวๆไปได้นะ แล้วเหมือนเดิมนะครับ สองอเนี่ย ถ้าใครซื้อแหวนมาแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนเนาะ มันจะได้เร่ง damage เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคจบนะครับ ไม่ drop Ice Stone อีกแล้วนะครับ โอเคจบไปแล้วครับกับดันน้ำแข็งอเวก เป็นยังไงบ้างครับ บอกบอกแล้วนะว่าบอสตัวแรกเนี่ย regen แบบ สุดยอดจริงๆนะครับ บอสท้ายก็เหมือนกันนะ บอสท้ายก็มี mechanic เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัก mana ใช่ไหมพันสี่ร้อยหน่วยนะครับ หรือว่าจะเป็น ล็อกขาและ spike attack ใส่ นะครับ ซึ่งเป็นดันที่สมแล้วกับชื่อว่าเวกเนาะ แต่ก็เป็นดันที่ผมบอกแล้วว่ายังน่าฟาร์มอยู่นะครับ วนๆไปเล่นๆก็ยังน่าฟาร์มอยู่นะ ยังมีของที่แพงอยู่ในนั้นอยู่ดีนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครสงสัยอะไรอยากจะแชทแชทถาม แนะนำที่หน้าเพจเลย หรือ ไม่สะดวกถามก็ในกลุ่มก็ได้ครับ ไปโพสต์ไว้นะ เดี๋ยวแอดจะไปตอบนะครับ ถ้าแอดเห็นเนาะ โอเคนะครับ วันนี้มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน